สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159นะครับ ครูแรง 4 วัตถุมงคลนะครับผมครูแรงสำหรับคนลายมือกากบาทนะครับคนลายมือกากบาทต้องมีครูนะครับ ต้องมีครูนะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วมาทำไมถึงต้องมีครูอ่ะ ก็เราเป็นคนบุคคลชนธรรมดา เป็นคนที่มีลายมือกากบาท จะไม่มีครูเหรอนะครับ จะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเราหรอแล้วมีครูมีอย่างไร เราก็มีวัตถุมงคลเนี่ยนะก็เหมือนมีครูแล้ว ใส่เอาไว้พกติดตัวก็เหมือนมีครูบาอาจารย์ ปู่ฤาษีอ่ะคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านเคยได้ยินไหมว่านะครับหมอดูนะหมอดูเขาก็ต้องมีครูนะครับ เวลาดูดวงอะไรอย่างเงี้ยคนลายมือกากบาทก็เช่นเดียวกัน นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับชะตาชีวิตของท่านนะครับผมท่านก็ต้องแบบมีครูนะ เราไปไหนมาไหนมันก็ปลอดภัยอุ่นใจนะครับ มีโชคลาภเงินทองไม่ใช่แบบดวงตกต่ำทำอะไรไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยนะครับ เราก็มีครูเอาไว้นะครับผมนี่วันนี้หมอซันมี นะครับผมนี่ครูนะครับผม ครบเลยนะครับ อันนี้ปู่เสือ นะครับ ปู่เสือปู่ฤาษีนะครับ ปู่เสือปู่ฤาษีนารายณ์ นะครับผมและนะครับพระพิราบ นะครับพระพิราบท่านเป็นอาสูรบันดาลทรัพย์ นะครับ โชคลาภเงินทองนะครับผมจะไหลมาเทมานะครับ เอาท่านเนี่ยเหรียญเนี่ยครอบ เลี่ยมอย่างเงี้ยเอาไปแช่ทำน้ำมนต์ได้นะครับอาบแล้วมีโชคลาภเงินทองประสบความสำเร็จนะครับ ปู่เสือก็เช่นเดียวกันนะครับ ปู่กาหลงเกี้ยวแก้วนะครับผมหลวงปู่กาหลงเกี้ยวแก้วท่านกล่าวไว้ว่าถ้าอยากมีโชคลาภให้ขอปู่เสือ ถ้าอยากดวงดีให้ขอปู่สิงห์ปู่สิงห์สมิงพรายนะครับ เสือเหมือนกันแต่ว่าเป็นนะครับ ปู่เสือกับปู่สิงห์สมิงพรายนะครับผม หรือว่าอันนี้นะครับผมปู่ฤาษีนารายณ์นะครับผมเหมือนท่านมี นะครับมีเขาเรียกว่า มีพลังหมอซันใช้คำนี้แล้วกัน มีพลังหรือพุทธคุณของพระนารายณ์ปกปักคุ้มครองคุมที่ตัวท่านไปไหนใครก็เกรงใจ เทวดาเมตตาฟ้าดินเมตตานะครับผมพูดผีปีศาจเห็นแล้วก็เกรงใจนะครับ และยังกลับกลายเป็นมิตรมาเมตตานะครับผม เพราะฉะนั้นคนลายมือกระบาดจะต้องระวัง นะครับผมเตือนเลยนะครับ ต้องระวังนะครับ มีครูไว้ปกปักคุ้มครองรักษานะครับ หนุนนำดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไหนๆก็ไหนๆแล้วเห็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง นะครับผมเหรียญหลวงปู่เกษมเขมโกเขาเรียกว่าเหรียญนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่เคยกล่าวไว้ว่าเหรียญนี้ให้ใช้อธิษฐานจิตเอาอยากขออะไรขอกับเหรียญนะครับผมมีนะมีในตำรามีในประวัติเลยนะครับอยากขออะไรให้ขอกับเหรียญนี้นะครับขอให้ข้าพเจ้านะครับปังปังปังเฮงเฮงเฮงนะครับประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์สำเร็จภายใน30วินาทีนี้ด้วยเถิด นะครับขอต้องมีกำหนดและขอใครนะครับไม่ใช่ท่านขอนกแก้วนกขุนทองไม่ได้นะครับต้องพูดเลยขอบารมีหลวงปู่เกษมเขมโกขอบารมีพระพุทธองค์ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดานะครับผมเทวดาทั้งหลายนะครับผมหรือว่าขอบารมีนะครับสิ่งใดท่านขอเลยหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุดนะครับขอบารมีท่านนะครับท่านสั่งสอนอะไรนะครับศิษย์ต้องทำตาม นะครับผมนะครับพ่อแม่เราต้องมีความเคารพต่อพ่อแม่นะครับผมถึงแม้บางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าจะรักหรือไม่รักเราก็ต้องในใจเราก็ต้องทำนะครับเฉยๆไว้นะครับเราต้องรักมีความกตัญญูอยู่แล้วนะครับผม นะครับ มาดูไพ่นะครับผมหมอซันจะเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาของคนลายมือกากบาทขอตัดไพ่ก่อน นะครับผมเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจย้ำนะ X ตรงกลางหัวใจว่าดวงชะตาเป็นยังไงเปิดไพ่ขึ้นมา4ใบดูกันหน่อย นะครับผมโอ้ดีนะดีนะ นะครับดีนะ นะครับผมดวงชะตาของคนลายมือกากบาทในหน้าที่การงานการเงินตัวท่านตกในตำแหน่งในตัวท่านหน้าที่การงานการเงินจะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวผ่านพ้นพลิกชะตาชีวิตเงินทองไหลมาเทมาท่านที่ตกงานจะได้งานทำไพ่ใบนี้นะท่านที่มีงานทำอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปโบนัสบำนาญบำเหน็จบำนาญมีครบถ้วนบริบูรณ์ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้อย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองหมอซันพูดทุกคลิปอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองเพราะอะไรเพราะว่ามีคนชอบดูถูกดวงชะตาตัวเองในคอมเมนต์หนูนะ เกิดมาโคตรจนเลยหมอซันหนูไม่มีข้าวจะกิน หนูลำบากโคตรหนูเป็นอย่างโน้นหนูเป็นอย่างนี้หมอซันไม่รู้จะตอบยังไงเลย หมอซันบอกว่าอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองคุณดูถูกตัวเองทำไม นะผมอย่าดูถูกสิคุณฮึดสู้สินะครับผมถึงแม้จะเจอปัญหารุมเร้าอ่ะนะครับคุณหาเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยหลวงปู่อ่ะพกติดตัวไว้อ่ะหลวงปู่ช่วยหนูด้วยหลวงปู่ช่วยหนูด้วย นะครับช่วยหนูด้วยแล้วหนูตั้งใจทำมากินสินะครับผมนะ ทำให้มันสำเร็จสินะครับผมนะครับทำให้เจริญรุ่งเรืองสินะครับผม นะครับแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับผม นะครับความดีความงามอยู่ที่ตัวคุณอย่าไปย้ำดวงชะตาว่าตัวเองเกิดมาเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เราไม่จำเป็นที่เราเอ้ยเกิดมาในตระกูลต้อยต่ำเว้ยเกิดมาพ่อเป็นไม่ได้มีเงินน่ะทำไงหนูทำไงหนูยิ่งเหยียบย่ำดวงชะตาตัวเองหนูยิ่งแย่นะผมเห็นไหมคนรวยก็จนได้คนจนก็รวยได้มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นหรอกเพราะว่ามีคำสั่งสอนนะครับของครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่า ครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่าวัดกันที่เงินไม่ได้บุญวาสนาเห็นไหมนะครับหลวงพ่อต่างๆท่านมีบุญวาสนายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับผมเกิดมายังมีดาวตกลงมาเลยนะครับผมมีแสงสว่างตกลงมาสู่ท้องแม่ฝันออกมาเยอะแยะมากมายนะครับผมเยอะแยะมากมายในตำนานนะครับผมแต่ว่าเกิดมารวยไหมไม่ได้รวยเขาไม่ได้วัดกันที่เงินนะครับผม เงินทองไม่ได้วัดที่บุญวาสนาบอกมีเงินเยอะจะต้องบุญวาสนาเยอะไม่จริงหมอซันไม่เชื่อเรื่องนี้เลยขาดนะครับผมแต่ว่าทุกคนนั้นมีบุญแต่ว่ามีการเบิกบุญมาใช้หรือเปล่านั่นเองหมอซันเชื่อเรื่องนี้มากเรื่องการอธิษฐานจิตนะครับผมถ้าหนูลำบากขนาดนั้นหนูเลิงจงคิดถึงบุญกุศลที่หนูเคยสร้างมานะครับที่หนูเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติกี่ภพกี่ชาติเพราะว่าทำไมนะครับพระพุทธองค์ท่านเคยกล่าวไว้มีคำสั่งสอนไว้ว่า นะครับผม ตอนที่ท่านจะชนะหมู่มารทั้งหลายเนี่ยนะครับผมหมู่มารเขาเข้ามาลุมล้อมเนี่ยทั้งมาแปลงกายเป็นนู่นเป็นนารีเป็นนู่นมานี่ มาลุมล้อมเนี่ยยั่วเย้าเนี่ยนะผมท่านคิดถึงว่าขอให้ท่านชนะหมู่มารได้โดยการที่ขอบุญ ที่เคยสร้างเอาไว้ นะครับผมขอบุญที่เคยสร้างเอาไว้ถามว่าตอนนั้นมีเงินมีทองไม่มีนะครับผมขอบุญที่เคยสร้างเอาไว้เหมือนกับเทวดาท่านเทวดามีกระดาษไหมมีเงินมีกระดาษไหมไม่มีนะครับอยากได้บุญเขาอนุโมทนาบุญนะเพราะว่าเงินกระดาษเป็นเรื่องสมมุติของมนุษย์โลกเราแต่ไม่มีไม่ได้ไงเราอยู่ในโลกนี้เราต้องมีไงนะครับผมไม่มีไม่ได้แต่ว่าเราจะไปยึดติดไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมเราก็ต้องมีเงินนะไว้ช้อปปิ้งไว้ซื้อนู่นซื้อนี่ <laughs> ไม่มีไม่ได้เรายังมีกิเลสนะยังเนี่ยยังไอ้หัวดำเนี่ยยังมีกิเลสนะครับผมแต่ว่านะครับเราอย่าไปคิดว่าตรงนั้นมันคือบุญนะครับผมบุญคือบุญนะครับผมที่หนุนนำทำให้เรามีสติปัญญา บุญจะหนุนนำทำให้เราพูดจารู้เรื่อง บุญจะหนุนนำทำให้เรามีสมองสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ บุญจะหนุนนำทำให้เราหน้าตาดี <laughs> บุญจะหนุนนำให้เรามีเสื้อผ้าใส่ บุญจะมาหนุนนำทำให้เรามีสติปัญญาให้ร่ำรวยได้ นะครับผมแต่ว่าถ้าคนไม่ต้องอธิษฐานจิตให้ร่ำรวยอ่ะคนไม่ได้อยากรวยมันก็ไม่ได้หนุนนำตรงนั้นเขาไปหนุนนำทางด้านเรื่องขอให้ข้าพเจ้าปฏิบัติกรรมฐานให้เกิดผลสำเร็จ นะครับผมมันต้องแยกแยะกันทุกคนมีบุญไม่งั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้นะครับผมมีคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์หมอตาไม่ได้พูดเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นบุญวาสนาของคุณคนลายมือกากบาทจะมาหนุนนำและดวงชะตาคุณกำลังจะมองหาอะไรบางอย่าง นะครับคุณจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างแต่ว่ารู้สึกว่าโดนลุมเล้าด้วยสิ่งลุมเล้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอิจฉาให้ร้ายดัมมูลเกิดขึ้นปวดหัวเฮดเอกมาก นะครับปวดหัวเป็นที่สุดนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับเรื่องเพศตรงข้ามเข้ามาให้คุณเลือกมากมากมากหน้าหลายตาเยอะแยะไปหมดนะครับปัญหาต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางคนนั้นก็สวย คนนี้ก็หล่อโอ้ยคนนี้ก็ดูยอดเยี่ยมนะเนี่ย <laughs> วุ่นวายชีวิต วุ่นวายไปหมด เหนื่อยแทนหมอซันเหนื่อยแทนนะครับผมไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเหนื่อยอ่ะนะครับผมบางทีเรารักคนเดียวก็พอแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็แก่เหมือนกันหมด <laughs> คิดอย่างนี้นะครับแต่บางทีเราได้กลิ่นนะกลิ่นที่เราชอบนะหมอซันก็เป็นนะได้กลิ่นโอ้โห ผู้หญิงคนนี้ทำไมกลิ่นน้ำหอมนะมันหอมเหลือเกิน นะครับมันเย้ายวนเหลือเกินนะครับผมเราอ่ะพุทโธพุทโธหนอพุทโธหนอ <laughs> ยังมีกิเลสกันอยู่ทุกคนนะเป็นเรื่องปกตินะผมถ้าท่านหลงไหลมัวเมาอยู่ท่านจงตั้งสติให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านจะเปิดไพ่ขึ้นมาย้ำดวงชะตากันอีก4ใบ อ้าวเป็นไพ่นี้อีกแล้วเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับผมบอกได้เลยว่ามีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับจัดแจงตามวงล้อหมอซันเรียกว่าตามแบบแผนประเพณีหมอซันเรียกอีกอย่างก็คือไพ่ฮวงจุ้ยบางคนอาจจะบอกอะไร ดูไพ่อะไรของคุณหมอ <laughs> คุณหมอดู นะผมดูไพ่อะไรของคุณมันเป็นไพ่ Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีหรือไพ่ฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับผมเอ้ย สิ่งที่หนูไปเรียนมามันคือเป็นไพ่ไม่ดีนะหมอซัน หมอซันก็บอกได้นี่ก็หมอซันก็เรียนมาเหมือนกัน <laughs> ไพ่ไม่ดีนะครับผมแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของหมอซันถ้าเป็นไพ่กองนี้ของหมอซันนะหมอซันเปิดไพ่ให้ลูกค้าหมอซันบอกขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของคุณ จะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงของคุณนะครับแต่ว่ามันต่อด้วยกับไพ่ Judgment เนี่ยไพ่ Judgment ผมบอกถึงว่าไพ่กรรมนะครับกรรมมันติดตามตัวมาแต่เราอย่าไปพูดว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดีอาจแต่ว่าเรามาดูไพ่ใบต่อไปเป็น King of Pentacles นะครับไพ่พระราชาแห่งเหรียญบอกได้เลยดวงชะตาเป็นกรรมดีที่จะมาหนุนนำดวงชะตาที่ท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหนดี นะครับผมท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนะครับมีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเร็วๆนี้ท่านจะรวย นะครับผมโดยที่ท่านไม่มีใครหยุดท่านได้หมอซันทำนายอย่างนี้แหละนะครับผมมันเป็นไพ่ไม้เท้าที่พุ่งไปข้างหน้าโดยไพ่8ไม้เท้านะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับดวงเฮงไหมถูกหวยรางวัลที่1ไหมมาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันบางคนบอกว่าหมอซันไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้มานานแล้วนะครับหมอซันชอบไปทางด้านเรื่องอกหักอะช่วงนี้ไม่รู้เลย หมอซันเปิดไพ่ดูดวงชะตาดีเลยเฮ้ยคนลายมือบาทต้องเจ็บก่อนถึงจะรวยอะต้องเจ็บก่อนทุกครั้งเหรออะไรอะโอ้โหอะไรต้องเจ็บนะครับผมเจ็บทุกทรมานนะครับผมร้องไห้น้ำตาไหล ช่วยหนูด้วยในคอมเมนต์ บางคนนะมานะหมอซันอึ้งอะสะอึก หนูไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว หนูหมอซันพิมพ์กลับไปเลยใจเย็นๆครับท่านนะครับผมใจเย็นๆตั้งสติให้มั่นเขาบอกขอบคุณค่ะ นะครับผมตั้งสติให้มั่นอย่าไปเบื่ออย่าไปรุมเร้าวิธีการแก้คือการสวดมนต์กรรมฐานนะครับผมวิธีการแก้ตั้งจิตให้มั่นเนี่ยบางทีมันจิตตกนะครับผมแต่ว่าพอเราทำเรื่องดีๆเดี๋ยวสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านท่านจงคิดพลังบวกเข้าไว้ นะครับแสงสว่างบังเกิดที่หน้าข้าพเจ้านะครับผมเป็นรูปพระองค์ใสลอยอยู่เป็นพุทธานุสตินะครับลอยสว่างจ้าอยู่จะใหญ่ก็ได้จะเล็กก็ได้จะเลี้ยวซ้ายก็ได้จะเลี้ยวขวาก็ได้ก็ขอให้ภาพนี้จงมาละ หายไปจงปรากฏภาพอนาคตอันใกล้ที่ข้าพเจ้าจะเห็น ภาพนั้นจะชัดเพียงใดขึ้นอยู่กับสมาธิของท่านนะครับหมอท่านพูดไปตามหลวงปู่และสิงห์ดำ นะครับผมจะเป็นอย่างไรจงปรากฏภาพนั้นนะครับผมบางทีอาจจะมีโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาเพราะว่าการที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะครับผมให้เกิดผลก็คือการสวดมนต์ไปด้วยนะครับก็คือการนะครับสวดคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับสัมปจิตชามินาสังสีโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติให้เห็นภาพพระพุทธองค์ขึ้นมาเป็นพุทธานุสติอย่างน้อยเราตายไปเราก็ไม่ลงนรกละเที่ยวนี้เชื่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ถ้าไม่รู้ถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งไว้อย่างนี้นะครับผมจะทำอะไรก็สวดเข้าไปสวดเข้าไว้นะครับผมทำให้จิตใจเราเบาบางลงได้นะครับเวลามันเครียดมันอาฆาตแค้นอยากจะไปจัดการมันมันเคยทำกับเราไว้นะครับมันเคยเผาบ้านเราไว้มันเคยระเบิดบ้านเรามันเคยดินทาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเราโอ้ยพอแค้นปุ๊บถือมีดจะไปฟันมัน <laughs> อันนั้นดูหนังมากไปหน่อย <laughs> ดูหนังมากไปหน่อยแล้วจะทำยังไงดีล่ะนะผมจะทำยังไงก็สวดคาถานี่แหละครับผมสู้กับความชั่วที่เราอาฆาตแค้นอยู่ถ้าเรายิ่งแค้นแปลว่าเรากำลังชั่วอยู่นะผมถ้าเรา ปองได้กับทุกสิ่งทุกอย่างแปลว่าเราเริ่มจะเป็นคนดีไงนะผมแล้วเราจะไม่เปรียบเทียบกับใครเรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาของคนลายมือกากบาทโอ้โห นะครับผมจะต้องมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในวาสนาต่างๆคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจจะต้องต่อสู้นะครับแต่ว่าท่านโดยรวมแล้วท่านมีความสุขนะต่อแต่นี้ไปหลังเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาดาวราหูย้ายออกไปแล้วนะครับท่านจะมีความสุขรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีหมอซันอินไปหน่อยนะอินไปหน่อยนะครับผมเป็นไพ่ The Fool เกิดขึ้นมันมีความสุขเห็นหมาไหมเลียขาคอยประจบประแจงอยู่แปลว่าช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยประจบประแจงเยอะเลยเยอะหน่อยนะชมปากหวาน นะครับนี่แหละนิสัยคนเรา <laughs> นะครับปากหวานเหลือเกินช่วงนี้นะครับสวยอย่างโน้นสวยอย่างนี้เราก็ไปส่องกระจกสวยตรงไหนวะ <laughs> เราสวยตรงไหนแต่งตัวก็เหมือนเดิมหล่อตรงไหนแล้วหน้าก็เหมือนเดิม <laughs> นะผมหน้าก็เหมือนเดิมนะครับผมนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตเป็นสีชมพู นะครับมันแช่มชื่นนะช่วงนี้มันแช่มชื่นมันมีความสุขนะครับห่านคู่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านหลังเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินมีความอุดมสมบูรณ์ครบถ้วนในปีนี้ท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีและท่านกำลังจะมองหาธุรกิจจากแดนไกลนะครับท่านกำลังมองหาธุรกิจจากแดนไกลท่านเป็นคนมีบุญวาสนาอาจจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ นะครับยุโรปฝรั่งเศส นะครับผมแต่ว่าไปฝรั่งเศสต้องระวังนะ <laughs> เพื่อนหมอซันกระเป๋าตังค์หาย <laughs> นะครับผมจะต้องดูให้ดีนะครับผมจะเดินทางไปที่ไหนมีการวางแผนนะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับชีวิตจะรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ